หยุดลือ แอฟ ทักษอร ตอบประเด็นร้อนซุ่มคุยเด็ก หลังมีกระแสข่าวลือหนาหูของคุณแม่แอฟ ทักษอร ที่ถูกคุณแม่ชมพู่ อารยาแซวประเด็นซุ่มคุยกับเด็ก ทำให้เหล่านักสืบและเพจดังได้โปรยคำใบ้และอักษรย่อต่างๆออกมา รวมไปถึงแห่โยงถึงดารานักแสดงหลายท่าน จนต้องออกมาเคลียร์และตอบคำถามกันไปชัดๆ และล่าสุดนี้ด้านแม่แอฟได้ออกมาตอบพร้อมเคลียร์ประเด็นร้อนถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยไม่ปล่อยให้โลกโซเชียลต้องเดากันอีกต่อไป โดยแอฟได้ตอบคำถามนี้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง พร้อมเคลียร์ประเด็นบทสัมภาษณ์ที่ได้โพสต์ลง ไอ จี Story ไว้ว่า ถึงแม้ตอนนี้จะถ่ายหนังยังหนักทุกวัน ก็ติดตามข่าวอยู่ และที่แอฟเขียนใน ไอ จี Story นั้นแค่จะบอกว่าอันนั้นไม่ใช่บทสัมภาษณ์ของแอฟ แค่รู้สึกว่าเกรงใจ เพราะทุกท่านให้สัมภาษณ์ถึงแอฟดี เพราะฉะนั้นถ้าแอฟจะให้สัมภาษณ์ก็ควรจะให้เกียรติทุกท่านเหมือนกัน และตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนเลย แค่อยากจะชี้แจงว่าไม่ใช่คำพูดของแอฟ และในส่วนเรื่องข่าวลือที่คบนั้น แอฟเองตอบชัดว่าไม่มีค่ะ หมายถึงว่าทุกคนที่เห็นในข่าวก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันหมดทุกคนเลย และดีมากด้วย ทุกคนก็น่ารักก็มีการคุยกันขอโทษกันไปมา เพราะเกรงใจไม่ใช่อะไรค่ะ งานนี้เรียกว่าแม่ตอบชัดพร้อมเคลียร์ทุกประเด็นดังกล่าวเรียบร้อยทุกข้อสงสัยกันเลย